การชิงแชมป์ไม่ยากเท่ากับการรักษาแชมป์คนที่มีพ่อแม่ร่ำรวย จะรักษาทรัพย์สินมรดกและความมั่งคั่ง ให้ยังคงอยู่เหมือนกับที่พ่อแม่มี มันยากยิ่งกว่าการที่คนอย่างพวกเราจะเดินหน้าสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองครับ วันนี้ถึงแม้เราจะไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด เราอาจจะเกิดมาจากครอบครัวเกษตรกร ครอบครัวที่ไม่ค่อยมีฐานะ เหมือนผมที่เกิดมาจากพ่อแม่ครอบครัวที่เป็นเกษตรกร ผมคิดว่าถ้าผมพยายามสักวันหนึ่งผมก็สำเร็จได้ ถึงแม้ผมจะมีต้นทุนหน้าตักที่ไม่ได้เหมือนกับคนที่เขามาจากครอบครัวที่พ่อแม่พร้อม แต่อย่าลืมนะครับ วันที่พ่อแม่เขาสร้างไว้ มันส่วนของพ่อแม่เขาสร้าง ผมอาจจะเกิดมาจากพ่อแม่ที่ยากจน เขาอาจจะเกิดมาจากพ่อแม่ที่ร่ำรวย แต่ผมบอกไม่ได้ว่าลูกๆผมเขาจะเกิดมาจากพ่อแม่ที่เป็นอะไร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำแนวคิดการพัฒนาตัวเองมาบอกเล่าท่านผู้ชมให้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องราวต่างๆ ที่บอกเล่าถึงอาชีพการเลี้ยงวัวที่บอกเล่าถึง แนวทางธุรกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตควรจะลงทุนไปในทิศทางใด บอกวิธีการทำธุรกิจว่าจะทำแบบไหนที่เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ก็มีท่านผู้ชมได้เข้ามาช่วยกันแสดงความคิดเห็นและก็เข้ามารับชมรับฟังเป็นจำนวนมากนะครับ การที่ท่านผู้ชมเข้ามารับชมเป็นจำนวนมากแสดงว่าท่านผู้ชมได้ตื่นตัว ได้เห็นความสำคัญของการสร้างอนาคตนะครับ ก็เลยอยากที่จะเข้ามาหาความรู้นะครับ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่มีประโยชน์ในการที่เราจะได้ ปรับเปลี่ยนมุมมองแนวคิดและก็รู้ทันว่าเราจะพัฒนาหรือลงทุนทำอะไรไปในทิศทางไหนเพื่อให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับ วันนี้ผมถ่ายบรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาผมนะครับ บริเวณถนนที่ผมนั่งอยู่ที่เมื่อวานก็ได้ทำการไถปรับพื้นที่ไปนะครับ วันนี้ก็เตรียมแปลงสำหรับที่จะปลูกกล้วยนะครับ ก็คือยกล่องขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวฝนมานี่เดี๋ยวน้ำจะท่วมนะครับ ก็ทำการยกล่อง ก็ทำด้วยมือเรานี่แหละครับ ใช้จอบนะครับ ท่านผู้ชมคงเห็นวางอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ทุกอย่างนะครับที่เราสามารถใช้เวลาว่าง สามารถที่จะใช้แรงเราเพื่อลดค่าใช้จ่าย ผมก็จะพยายามทำแบบนั้นนะครับ ก็คิดซะว่าเราออกกำลังกายไปนะครับ อะไรที่ เราทำไม่ไหวก็ต้องจ้างเราก็จะได้ประหยัดเงินไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมถามผมมานะครับว่าในการทำธุรกิจวันนี้หรือจะสร้างอนาคต มันมีโอกาสสำเร็จไหมอะไรเป็นจุดที่ทำให้ความสำเร็จของแต่ละคน มันไม่เหมือนกันบางคนเดินไปถึงบางคนเดินไปไม่ถึงผมว่าวันนี้ทุกคนอยากสำเร็จนะครับต้องถามใจของทุกคนว่า ไม่มีใครหรอกครับไม่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตไม่มีใครไม่อยากรวยครับเพียงแต่ว่าทำไมความสำเร็จมันไม่เท่ากันเพราะว่ามันจะต้องมีสาเหตุเพราะทุกคนทำไปแล้วทำไมคนหนึ่งสำเร็จทำไมคนหนึ่งพลาดนะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า อยากจะให้ท่านผู้ชมลองกลับไปมองว่าสมมุติว่าเราจะทำอาชีพอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงท่านผู้ชมมั่นใจไหมครับว่าเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างแรกต้องถามความเชื่อมั่นในตัวเราก่อนทุกคน มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจณวันนี้นะครับสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆมันเยอะมาก โอกาสในการที่จะเดินเข้าสู่รั้วของการทำธุรกิจหรือหาโอกาสทางธุรกิจมันมีมากกว่าสมัยเมื่อก่อนณวันนี้ถนนแต่ละเส้นเส้นทางแต่ละเส้น คนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกเดินว่าจะเดินในเส้นทางไหน โอกาสในทางธุรกิจมากกว่าอดีตอย่างสิ้นเชิง อดีตนั้นกว่าจะหาอาชีพกว่าจะทำธุรกิจอะไรได้ยากเย็นแสนเข็ญเพราะทุนก็มีส่วนเกี่ยวข้อง การปิดกั้นของผู้ค้ารายเดิม การที่จะติดต่อซัพพลายเออร์หรือการที่จะ ขออนุญาตทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันค่อนข้างที่จะไม่เปิดกว้างแบบทุกวันนี้แต่ปัจจุบัน สื่อสังคมออนไลน์ มีช่องทางในการแนะนำให้พวกเราทำธุรกิจ มีโรงเรียนสอนธุรกิจเยอะแยะแต่ความสำเร็จของพวกเรามันไม่เท่ากันส่วนหนึ่งมันก็มาจากเรื่องของการเลือกเส้นทางเลือกเส้นทางยังไงครับถามว่าวันนี้การที่เราจะรวยได้ มันมีตั้งแต่การลงทุนทำธุรกิจ การซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์การเป็นตัวแทนการขายที่ดิน การเป็นนายหน้า TikTok การขายผ่านอีคอมเมิร์ซการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆมันมีช่องทางที่หลากหลายมาก แล้วทีนี้เมื่อแต่ละคนตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางนั้นแล้วแต่ละคนเดินไปจนสุดทางที่ตัวเองวางไว้หรือไม่แล้วบางครั้งก็ไปเลือกในเส้นทางที่มันผิดเอาประเด็นแรกครับเรามีความมั่นใจในเส้นทางที่เราเลือกหรือไม่อย่างวันนี้ผมตัดสินใจที่จะเดินในเส้นทางของการทำไร่นาสวนผสมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ผมเริ่มที่จะปลูกกล้วยเริ่มเลี้ยงสัตว์เริ่มปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ทำไมผมถึงทำไม่หยุดเพราะผมเชื่อมั่นว่าไร่นาสวนผสมนี่แหละมันจะตอบโจทย์ผมในอนาคตถามว่ามีเสียงคัดค้านเสียงทัดทานจาก คนอื่นรอบข้างผมไหมมีเยอะแยะครับวันนี้แค่ผมปรับพื้นที่ทำถนนกว้างขนาดนี้ หลายๆคนก็บอกทำไปทำไมเสียพื้นที่ แต่เพราะผมมองเห็นไงครับว่า อนาคตข้างหน้าตรงนี้จะต้องเป็นสวนผลไม้ตรงนี้ต้องเป็นสวนกล้วย มันจะต้องมีรถที่จะมาลำเลียงและขนของ แต่ถ้าผมไม่เตรียมการวันนี้ อนาคตมันก็ไม่เกิดขึ้น และถามว่าทำไมผมถึงเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ เพราะผมเห็นตัวอย่างของคนที่สำเร็จที่เขาเอามาถ่ายทอด ผมเชื่อว่าคนที่เขาทำสำเร็จมาก่อนผม เขายังทำได้เลย และถ้าผมเอาแนวทางที่มันถูกต้องมาทำต่อยอด ผมก็เชื่อว่าผมจะเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องได้เหมือนกัน และผมก็เชื่อว่าผมจะเดินไปถึง เพียงแต่ว่าเส้นทางเดินของผมนั้น มันอาจจะยังไม่ถึงในเวลาอันรวดเร็วอันสั้นนี้ มันอาจจะใช้เวลา สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี แต่ผมก็จะต้องเดินทางไปให้ถึงจุดหมายผมให้ได้ วันนี้ผมก็เลยถามท่านผู้ชมไงครับว่า ท่านผู้ชมอยากจะทำอะไร ท่านตัดสินใจจะทำอาชีพอะไรเพื่อเปลี่ยนชีวิตสร้างอนาคตให้กับครอบครัวท่าน แล้วท่านมั่นใจแค่ไหนที่จะเดินในเส้นทางนั้น ทำไมคนโดยส่วนใหญ่เดินไปไม่ถึง เพราะทุกคนเมื่อเลือกเส้นทางแล้วทำไปได้สักพัก เจอปัญหาเจอวิกฤต เจอข้อโต้แย้ง เจอคำค่อนขอดนินทา เจอคำพูดที่พูดจาถากถาง พูดจาไม่ให้กำลังใจ เราก็ท้อแท้สิ้นหวัง และเราก็เบี่ยงเส้นทางและเปลี่ยนไปจากเส้นทางนี้ ก็ทำให้เราไม่สามารถเดินไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ ในขณะเดียวกันที่ผมบอกว่า หลายๆคนมีเส้นทางให้เลือกเยอะ แต่ทำไมถึงไปเลือกในเส้นทางที่ไม่ควรที่จะเลือกทำ เอาง่ายๆ อย่างเช่นอาชีพ วันเนี้ยอาชีพที่สุจริตมีเยอะแยะ แต่ทำไมยังมีหลายๆชีวิตไปเลือกในการทำผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะไปค้าขายยาเสพติด ไม่ว่าจะไปค้าขายของเถื่อน พนันออนไลน์ อบายมุขต่างๆ ทำไมหลายๆคนซึ่งมีความรู้ซึ่งได้เห็นข้อมูลข่าวสารสารพัด แต่ทำไมถึงเลือกในเส้นทางนั้น นี่คือการที่มีโอกาสแต่เลือกในสิ่งที่มันผิดพลาด วันนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นโอกาสสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะมีจะจนมันให้โอกาสสำหรับคุณเสมอ วันนี้ถึงแม้เราจะไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด เราอาจจะเกิดมาจากครอบครัวเกษตรกร ครอบครัวที่ไม่ค่อยมีฐานะ เหมือนผมที่เกิดมาจากพ่อแม่ครอบครัวที่เป็นเกษตรกร ผมคิดว่าถ้าผมพยายาม สักวันหนึ่งผมก็สำเร็จได้ ถึงแม้ผมจะมีต้นทุนหน้าตักที่ไม่ได้เหมือนกับคนที่เขามาจากครอบครัวที่พ่อแม่พร้อม แต่อย่าลืมนะครับ วันที่พ่อแม่เขาสร้างไว้ มันส่วนของพ่อแม่เขาสร้าง ผมอาจจะเกิดมาจากพ่อแม่ที่ยากจน เขาอาจจะเกิดมาจากพ่อแม่ที่ร่ำรวย แต่ผมบอกไม่ได้ว่า ลูกๆผม เขาจะเกิดมาจากพ่อแม่ที่เป็นอะไร ผมคาดหวังว่าผมจะเปลี่ยนสถานะจากครอบครัวยากจน เปลี่ยนสถานะให้ลูกเราบอกว่า มาจากพ่อแม่ที่ร่ำรวย ผมใช้ชีวิต จากพ่อแม่ครอบครัวที่ยากจน ก็อีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าวันนี้ผมสามารถเปลี่ยนสถานะของผมให้มีความร่ำรวย ลูกผมก็จะใช้สถานะ จากการมีพ่อแม่ที่ร่ำรวย เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตก็จะแตกต่างกันออกไป ผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆคน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานะตัวเอง อยากให้คุณเปลี่ยนสถานะตัวเองณวันนี้ เพื่อให้ลูกเราได้เปลี่ยนสถานะของการมีผู้ปกครอง ที่มีฐานะดีขึ้นด้วย การชิงแชมป์ ไม่ยากเท่ากับการรักษาแชมป์ คนที่มีพ่อแม่ร่ำรวย จะรักษาทรัพย์สินมรดกและความมั่งคั่ง ให้ยังคงอยู่เหมือนกับที่พ่อแม่มี มันยากยิ่งกว่า การที่คนอย่างพวกเรา จะเดินหน้าสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองครับ ผมให้กำลังใจสำหรับทุกๆคน ที่อยากเปลี่ยนชีวิต ช่อง MANA SRICHAN ขอเป็นช่องที่ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนที่อยากเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเอง วันนี้สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN ฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ